ถ้าต้องพูดถึงยูทูบเบอร์หรือสตรีมเมอร์เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะถึงภาพคนที่นั่งหน้าคอมทั้งวัน ใช้ชีวิตอยู่กับเกม หรือการทำคอนเทนต์แทบจะ 24 ชั่วโมง ซึ่งมันก็จริงอะแหละ เพราะว่าสายงานนี้ต้องใช้เวลานั่งนานๆเป็นหลัก และแน่นอนว่าเรื่องของสุขภาพและรูปร่างเนี่ยก็โดนมองข้ามไปได้ง่ายๆ แต่จะเป็นยังไงกันล่ะถ้าเกิดมีครีเอเตอร์บางคนที่ไม่ยอมปล่อยตัว และตัดสินใจลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบจริงจังบางคนลดเป็น 10 กิโล บางคนฟิตหุ่นจนกล้ามแน่น บางคนถึงขั้นเปลี่ยนจากคนธรรมดากลายเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายคนเลยทีเดียว และในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูเหล่าครีเอเตอร์ทั้งหลายที่ transform ร่างกายตัวเองกันหนักสุดๆ จนแฟนคลับต่างก็ร้องว่า เอ้า นี่ใครกันวะเนี่ย ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เปิดตัวแบรนด์ใหม่ของ Bangkok Esports กับ Unleash Energy Drink เพิ่มโฟกัส ว่องไว รีเฟรชสดชื่น กับ 3 รสชาติ สับปะรด บลูเบอรี่เลมอน และรสพีช มีทั้งแบบกระปุกและซอง หาซื้อได้แล้วที่ Shopee Lazada และเว็บไซต์ของเรา ลิงก์ใน description เลย คนที่ 1 PewDiePie PewDiePie อดีตยูทูบเบอร์เบอร์หนึ่งของโลก ในยุค YouTube กำลังรุ่งเรืองแบบสุดๆ และยังคงเป็นตำนานที่ใครหลายคนหลงรัก แต่ใครจะไปคิดกันล่ะว่าจากเกมเมอร์หุ่นผอมๆที่ทุกคนคุ้นเคย อยู่ดีๆ พี่แกดันกลายเป็นหนุ่มกล้ามบึกแบบไม่ทันตั้งตัว ย้อนกลับไปในวันที่ 1 พฤษภาคม 2020 มาเซียภรรยาของเขาได้ปาระเบิดตุ้มใหญ่ใส่เหล่าแฟนคลับของ PewDiePie ด้วยการโพสต์ภาพเฮียแกที่กำลังอยู่บันได แบบไม่ได้ใส่เสื้อกำลังชูนิ้วโป้งมาให้กล้องแบบโคตรจะขู่มาพร้อมกับกล้ามท้องแน่นๆ ที่แฟนคลับไม่เคยเห็นมาก่อน เล่นเอาคนดูทั้งโซเชียลถึงกับงงกันไก่ตาแตก และแห่กันเข้ามาแชร์ภาพของพี่แกกันรัวๆจนกลายเป็นไวรัลแฟนๆ หลายคนก็รีบยิงคำถามกันยกใหญ่เลยว่า เฮ้ยดีเฮียไปทำอะไรมาฟะเนี่ย ไม่เจอกันแค่แป๊บเดียว ไงกลายเป็นพ่อหนุ่มกล้ามบึกขนาดนี้ไปได้กันล่ะ ซึ่ง PewDiePie ก็ออกมาเล่าเองว่าที่เขาฟิตได้ขนาดนี้เพราะว่าเลิกน้ำอัดลม เลิกแอลกอฮอล์และหันมากินโปรตีนเยอะขึ้นแบบจริงจัง ส่วนฟิตเนสที่เขาออกกำลังกายนั้นก็ไม่ได้หรูหราหรือมีอุปกรณ์ครบครันด้วยซ้ำ อ้างอิงจากสตอรี่ของเจ้าตัวที่ลงเอาไว้ ซึ่งเป็นภาพอุปกรณ์ออกกำลังกายของเขาพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่ายิมกากาของข้าแต่มันใช้ได้ผลนะเว้ย และถ้าดูจากภาพแล้วเนี่ยแต่ใช้งานจริงไปหนักมากเลยทีเดียว หลังจากภาพหุ่นลีสุดเซอร์ไพรส์ของ PewDiePie โดนไวรัลหนักไปทั่วโซเชียล นี่จึงทำให้วันที่ 29 พฤษภาคม PewDiePie ก็ออกมาเล่าแบบเต็มว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมอยู่ดีๆ เขาถึงเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้ เขาบอกเลยว่าไม่ได้ตั้งใจจะอวด เพราะตอนถ่ายรูปนั้นเขาแค่อยู่บนบันไดติดไฟอยู่ และมาเซียภรรยาของเขาเดินเข้ามาเห็นพอดี ก็เลยถ่ายเก็บไว้ไม่ได้คิดอะไร เขาเล่าย้อนกลับไปว่าในช่วงก่อนหน้านั้น เขาเคยพยายามฟิตหุ่นมาแล้ว แต่ใช้วิธีผิดโดยการโหมออกกำลังกายแบบไม่มีแผนจนมาทำให้ร่างกายของเขาพังและก็เลิกฟิตหุ่นไป เพราะไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และไม่รู้วิธีดูแลตัวเอง พอมาเริ่มใหม่อีกครั้งเขาก็เลยทำทุกอย่างให้มันง่ายที่สุด ด้วยการตั้งยิมเล็กๆเอาไว้ที่บ้านของตัวเอง แต่ครั้งนี้เขาทำอย่างมีวินัยมากขึ้น จดทุกเซต ทุกน้ำหนัก ทุกความรู้สึกลงสมุดแบบละเอียด และพยายามไม่เร่ง ไม่ฝืนจนเจ็บตัวเองเหมือนครั้งก่อน การกินก็เป็นอีกจุดที่เขาให้ความสำคัญมาก เขาเลิกกินเหล้าลดน้ำตาล และกินโปรตีนถึงปริมาณที่ร่างกายต้องการ เขาบอกว่าแค่เปลี่ยนนิสัยการกิน อารมณ์ของเขาก็ดีขึ้นแบบชัดเจนมากๆ คนที่ 2 Mrbeast Mrbeast เนี่ยเป็นหนึ่งในยูทูบเบอร์ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก แต่ถึงแม้ Mrbeast จะครองอันดับหนึ่งอยู่บนโลกออนไลน์ แต่ในชีวิตจริงสุขภาพของเขากลับถูกละเลยไปโดยไม่รู้ตัว เขายอมรับว่าเคยปล่อยตัวจนรู้สึกถึงผลกระทบของการใช้ชีวิต แบบนั่งหน้าคอมนานๆ จนน้ำหนักเกิน และร่างกายก็เริ่มจะอ่อนล้า ซึ่งนั่นแหละคือจุดที่ทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมา ยังไงก็ตาม Mrbeast ไม่ได้หันไปใช้วิธีลดน้ำหนักอะไรที่มันสุดโต่งไปไกล หรือมานั่งเทรนแบบบ้าระห่ำแต่เขาเลยใช้เป็นแนวทางแบบเรียบง่าย และก็ยั่งยืน เริ่มจากการเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ในชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งการควบคุมอาหารนิดหน่อย ไม่ฝืนจนเกินไป และทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตจริงๆ ในโพสต์ที่เขาโพสต์เอาไว้ในวันที่ 12 มิถุนายน 2023 Mrbeast ได้มีการอัปเดตกับเหล่าแฟนๆว่าเขายกเวทอย่างจริงจังมาเรื่อง 10 เดือนเต็ม เดินวันละ 12,000 ก้าว นอนให้พอกินให้ดี และทำต่อเนื่อง จนไขมันในร่างกายลดลงจาก 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ เหลือต่ำกว่า 20%ได้สำเร็จ เขายังบอกติดตลกด้วยว่าเพิ่งจะเข้าใจเนี่ยแหละว่าคนที่มีกล้ามแน่นๆ ต้องใช้เวลานานขนาดไหน บ้าไปแล้วมันโคตรจะนาน และเบื้องหลังความมีวินัยในครั้งนี้ของจิมมี่นั้น มันก็มาจากสัญญาระหว่างเขากับยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอีริก โดยทั้งคู่เซ็นข้อตกลงเอาไว้ว่า พวกเขาต้องออกกำลังกายทุกวัน ถ้าเกิดมีใครผิดนัด จะต้องไปสักลายที่หน้า ผลที่ออกมาก็คือพวกเขาตั้งใจกันหนักมาก ถึงขั้นฝึกมาเกือบ 310 วันติดแล้ว พอมีวันหยุดก็เป็นวันพักผ่อนตามแผนจริงๆ ไม่ใช่ข้ออ้าง ท้ายที่สุดเขาให้คำแนะนำสั้นกับทุกคนที่อยากเริ่มดูแลตัวเองว่า ขอแค่เราทำต่อเนื่องติดต่อกันถึง 3 เดือนให้ได้ แล้วมันจะกลายเป็นนิสัยไปเอง ซึ่งจนถึงทุกวันนี้มันได้กลายเป็นนิสัยของเขาไปแล้วจริงๆ คนที่ 3 นิโคคาโด อะโวคาโด นิโคคาโด อะโวคาโด เขาคือหนึ่งในยูทูบเบอร์ที่โด่งดังจากคอนเทนต์กินจุที่เรียกกันว่ามุกบัง จนถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งมุกบัง และกลายเป็นไวรัลอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะการที่พี่แกทำคอนเทนต์กินอาหารฟาสต์ฟู้ดจำนวนมาก ซึ่งเป็นปริมาณที่คนปกติเขาไม่กินกันแน่ๆ ที่สำคัญเลยก็คือการทำคอนเทนต์นี้อยู่เป็นประจำ มันส่งผลทำให้น้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้เขามีน้ำหนักตัวที่สูงถึง 411 ปอนด์หรือประมาณ 186 กิโลกรัม ยังไงก็ตามในวันที่ 6 กันยายน 2024 นิโคได้มีการปล่อยวิดีโอใหม่ที่มีชื่อว่า Two Step Ahead และทำให้แฟนๆหลายคนถึงกับต้องอ้าปากค้างด้วยความตกใจ เพราะภาพแรกที่พวกเขาได้เห็นก็คือร่างใหม่ของนิโคที่ผอมลงไปอย่างมาก จนแทบไม่เหลือเขาเดิมอีกแล้ว เขาเปิดเผยว่าตลอด 2 ปีที่ผ่านมา เขาได้ลดน้ำหนักไปมากถึง 250 ปอนด์หรือประมาณ 113 กิโลกรัม ซึ่งถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับทั้งหมด ไม่มีใครรู้เลยว่าเบื้องหลังคอนเทนต์กินจุของเขาที่ยังถูกปล่อยออกมาเรื่อยๆนั้น จริงๆ แล้วเป็นวิดีโอที่ถูกถ่ายไว้ล่วงหน้า เพื่อปิดบังการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของเขา เขาบอกด้วยว่าตลอด 7 ปีที่ผ่านมา การทำคอนเทนต์กินจุ เขาเปรียบประสบการณ์นั้นเหมือนเป็นการเฝ้ามองพฤติกรรมของผู้คนจากด้านบน เหมือนคนที่นั่งดูมดในรังทดลอง ค่อยๆ สังเกตว่าผู้ชมพร้อมจะกินอะไรก็ตามที่ถูกยื่นให้ ไม่ว่าจะมากแค่ไหนหรือตลกแค่ไหนก็ตาม ขอแค่ถูกวางไว้อยู่ตรงหน้า เหล่าคนดูก็พร้อมจะงับในสิ่งที่เขาป้อนให้อยู่แล้ว และนั่นคือแก่นแท้ของสิ่งที่เขาเรียกว่า การทดลองทางสังคมครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าการเปิดเผยในครั้งนี้ก็เล่นเอาชาวเน็ตจำนวนมาก ถึงกับตาค้างกันเลยทีเดียว คลิปของเขากลายเป็นไวรัลไปทั่วโลก และปัจจุบันเนี่ยก็มียอดวิวมากกว่า 50 ล้านวิวเข้าไปแล้ว คนที่ 4 kaicenat kaicenat เขาเป็นหนึ่งในครีเอเตอร์สายสตรีมที่มาแรงที่สุดแห่งยุค สร้างชื่อจากการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์บน Twitch และก็ YouTube ด้วยพลังงานอันล้นเหลือ ความกวนแบบหยุดไม่อยู่ และการตอบโต้กับคนดูที่สนุกจนกลายเป็นไวรัล ในกิจกรรมที่มีชื่อว่า Mafiathon 2 ซึ่งเป็นกิจกรรม subathon ที่จัดขึ้นโดย kaicenat และในช่วงนั้นเองเขาก็พาร่างของตัวเองเข้าสู่โหมด train หนักแบบจริงจังต่อหน้าคนดูทั่วโลก โดยมีคอรีฟิลิปเทรนเนอร์ส่วนตัวที่รู้จักกันในชื่อ I am the King of Fitness เป็นคนดูแลเขาแบบใกล้ชิด ในระหว่างที่ไคกำลังไลฟ์ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เทรนเนอร์ของเขาก็ได้ทำการโพสต์ภาพเปรียบเทียบก่อนและหลังของไคลงในอินสตาแกรมซึ่งเผยให้เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน โดยเฉพาะช่วงหัวไหล่ หน้าอก และแขนที่ดู firm ขึ้น มีกล้ามเนื้อชัดเจนมากกว่าแต่ก่อนที่จะเริ่มไลฟ์มาราธอนครั้งนี้อย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเวลาเพียง 30 วันเท่านั้น แต่การลดไขมันและความสม่ำเสมอในการฝึกฝนตลอดช่วงเวลา นั่นก็เพียงพอแล้วที่ทำให้รูปร่างโดยรวมของเขาดูเปลี่ยนไปมาก ที่น่าสนใจก็คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไคออกมาเอาดีด้านฟิตเนส เพราะว่าก่อนหน้านี้ในช่วงเดือนกรกฎาคม 2024 เขาก็เคยเข้าสู่ Glow Arc ซึ่งเป็นคอนเทนต์สายออกกำลังกายแบบจริงจัง มีทั้งคลิปออกกำลังกาย weight training และการแชร์ routine หลังออกกำลังกายให้แฟนๆได้เห็นพัฒนาการตลอดเวลาอีกด้วย คนที่ 5 เดวิดโดบริก เดวิดโดรบิกคือหนึ่งในยูทูบเบอร์ดับแถวหน้าของวงการเจ้าของช่อง YouTube ที่มียอดผู้ติดตามสูงถึง 17.3 ล้านคน เขาโด่งดังขึ้นจากวิดีโอแนว vlog ที่เต็มไปด้วยความเฮฮากับแก๊งเพื่อนซี้ของตัวเอง และเขาถือเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้การทำคลิปกับเพื่อนนั้น กลายเป็นสูตรสำเร็จในยุคทองของ YouTube และมีอิทธิพลเป็นอย่างมากในวงการเลยก็ว่าได้ ยังไงก็ตามเดวิดหายหน้าไปจาก YouTube ตั้งแต่เดือนมีนาคมปี 2022 จนกระทั่งในวันที่ 7 มกราคม 2025 เขาก็ได้หวนคืนกลับมาอีกครั้งแบบไม่มีใครตั้งตัว และสิ่งที่ทำให้คนดูตกใจกันมากขึ้น มันไม่ใช่แค่การกลับมาของเขา แต่มันรวมไปถึงรูปร่างใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ในวิดีโอแรกที่ถูกปล่อยออกมา หลังจากที่เจ้าตัวห่างหายไปนานเกือบ 3 ปี เดวิดปรากฏตัวพร้อมกับซิกแพคแน่นๆ กล้ามแขนที่โคตรจะชัด และยังมีรูปร่างที่กระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขาโผล่มาบอกกับคนดูว่าจะไปเซอร์ไพรส์เพื่อนๆของตัวเอง หลังจากที่ซุ่มลดน้ำหนักตั้งนาน และแน่นอนว่าเพื่อนๆและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังหลายคนถึงกับตกใจทันที หลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกปล่อยออกไป บรรดาแฟนคลับและครีเอเตอร์คนอื่นๆ ก็ออกมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของเขากันเยอะ ท่ามกลางความคิดเห็นมากมาย เดวิดก็โพสต์ภาพลง IG อีกครั้ง เพื่อขอบคุณทุกคนที่อยู่เคียงข้าง และผลักดันให้เขากลับมาเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม เดวิดยอมรับว่าเขาไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้คนเดียว และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ยังรวมไปถึงความรู้สึกภายในที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เขากลับมารู้สึกสดชื่นมากขึ้น แข็งแรงยิ่งกว่าเดิม และมีแรงขับเคลื่อนใหม่ในชีวิต หลังจากที่เคยรู้สึกว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตแบบไร้พลังเหมือนพุดดิ้งที่ไม่มีรูปทรงและจืดชืด เพราะว่าสำหรับเขาแล้วการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของรูปร่างและน้ำหนักที่ลดลงไป แต่มันคือการกลับมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ และเขาก็ให้เครดิตทุกอย่างกับทีมและเพื่อนที่อยู่ข้างๆมาโดยตลอดหลายปี คนที่ 6 ซีโร่ ซีโร่เนี่ยเขาเคยเป็นหนึ่งในผู้เล่น Super Smash Bros. ที่โดดเด่นที่สุดในโลก โดยเฉพาะในยุคที่ Smash 4 บนเครื่อง Wii U ที่เขาสร้างสถิติคว้าชัยชนะติดต่อกัน 56 รายการรวด จนถูกยกให้เป็นตำนานในวงการ แต่ในปี 2020 เส้นทางของเขาก็สะดุดอย่างรุนแรง เมื่อซีโร่ถูกแบนถาวรจาก Twitch หลังเกิดกระแสดราม่าครั้งใหญ่ในวงการ Smash เกี่ยวกับการล่วงละเมิดและพฤติกรรมไม่เหมาะสม ถึงแม้ว่าเขาจะถูกแบนใน Twitch ไปแล้วก็จริง แต่ซีโร่ยังคงทำคอนเทนต์ต่อไปบน YouTube และเริ่มเปลี่ยนเส้นทางมาสายฟิตเนสอย่างเต็มตัว จากอดีตโปร Smash ที่เคยหนักเกือบ 400 ปอนด์หรือราวๆ 181 กิโล เขาก็ค่อยๆพัฒนารูปร่างจนเปลี่ยนแปลงจนจำแทบไม่ได้ และเริ่มกลายเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างแรงบันดาลใจกับคนดูในเรื่องของการดูแลตัวเองในวงการเกมเมอร์ นอกจากนี้ซีโร่ยังเล่าให้ฟังอีกว่า ตอนนี้เขาทำงานเป็นเทรนเนอร์ คอยช่วยคนอื่นๆเปลี่ยนแปลงร่างกายให้ได้เหมือนกับเขา โดยเริ่มจากการฝึกในพื้นที่ของตัวเอง และค่อยๆ ขยายไปสู่โลกออนไลน์ และล่าสุดในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2025 นับรวมแล้วก็เป็นเวลากว่า 5 ปีเต็มๆ ในที่สุด Twitch ก็ปลดแบนซีโร่อย่างเป็นทางการ หลังจากประกาศเปลี่ยนแปลงนโยบายใหม่ในเดือนกุมภาพันธ์ที่บอกเอาไว้ว่า บัญชีที่ถูกระงับแบบไม่มีกำหนด สามารถยื่นคำร้องขอกลับมาได้ คนที่ 7 เอเจนต์ เอเจนต์เนี่ยเป็นสตรีมเมอร์และยูทูบเบอร์ชาวแคนาดา หนึ่งในสมาชิกของกลุ่ม AMP ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ในวงการเกมและไลฟ์สไตล์ โดยเฉพาะคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม NBA 2K และการไลฟ์สตรีมนั่งคุยแบบทั่ว ๆ ไป ซึ่งเขามียอดผู้ติดตามบน Twitch สูงถึง 2.5 ล้านคน แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าเมื่อก่อนนั้นเอเจนต์เคยมีน้ำหนักตัวมากถึง 350 ปอนด์หรือประมาณ 158 กิโลกรัม ซึ่งส่งผลทำให้เขาแค่เดินธรรมดาก็ยังเหนื่อย หายใจแทบไม่ทัน และวิ่งไม่ได้เลย ทั้งๆที่ตัวของเขาในตอนนั้นอายุเพียงแค่ 23 ปี จุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เอเจนต์ตัดสินใจจริงจังกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง เกิดขึ้นหลังจากเขาไปพบแพทย์ และได้รับคำเตือนกลับมาว่า ถ้าเขายังใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไป เขาอาจต้องเผชิญกับภาวะสุขภาพร้ายแรง ตอนนั้นแหละที่เขารู้สึกว่าต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง โดยเขาเริ่มต้นลดน้ำหนักอย่างจริงจังตั้งแต่ช่วงมหาวิทยาลัย เพราะตอนนั้นไม่มีเงินพอจะกินของฟุ่มเฟือย เลยต้องกินอะไรที่มันง่ายๆ อย่างข้าวกล่องปลาทูน่าและเนื้อที่แม่ทำแช่ freeze ไว้ให้ ร่างกายก็เริ่มดีขึ้น และน้ำหนักก็ลดฮวบลงอย่างรวดเร็ว แต่พอน้ำหนักมันลดเร็วเกินไปเนี่ย เขาก็เริ่มมีปัญหาใหม่ นั่นก็คือการกินเพื่อระบาย เขาใช้ของกินเป็นเครื่องลงโทษตัวเองเวลาเครียด หรือว่ารู้สึกผิด ช่วงหลังเขาเริ่มเปลี่ยนชีวิตใหม่ เริ่มออกกำลังกายสม่ำเสมอ และมีเทรนเนอร์ส่วนตัวมาช่วยดูแล เขาลองใช้วิธี IF และวิธีควบคุมอาหารอีกหลาย ๆ แบบ จนในที่สุด เขาก็เจอในสิ่งที่เหมาะกับตัวเอง และค่อยๆควบคุมร่างกายได้ดีขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นเอเจนต์ก็อธิบายให้ฟังเหมือนกันว่า ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาพยายามลดน้ำหนักมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน แต่ก็ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า กระทั่งเขาตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ โดยการทำมาราธอนลดน้ำหนักผ่านการ live stream และตั้งเป้าหมายชัดเจนเลยว่า เขาจะลดน้ำหนักลงจาก 214 ปอนด์ให้ต่ำกว่า 200 ปอนด์ให้ได้ใน 6 เดือน พร้อมกับเดิมพันเงินรางวัล 100,000 ดอลลาร์ให้กับช่องแชท ถ้าเขาทำไม่สำเร็จ ความกดดันในครั้งนี้เนี่ยมันผลักดันให้เขาลงมือทำอย่างจริงจังและไม่คิดที่จะยอมแพ้ ทุกวันนี้เอเจนต์เนี่ยลดน้ำหนักไปแล้วรวมกว่า 100 ปอนด์หรือประมาณกว่า 45 กิโลกรัมภายในเวลาปีกว่าๆเท่านั้น และถึงแม้ตัวเลขบนตาชั่งจะน่าประทับใจ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆ กลับเป็นความคิดและคุณภาพชีวิตของเขานั่นแหละที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และนี่ก็คือเหล่าครีเอเตอร์และสตรีมเมอร์ที่ไม่เพียงแค่สร้างคอนเทนต์เพื่อความบันเทิง แต่ยังกล้าลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เอาชนะข้อจำกัดของร่างกายและจิตใจ พร้อมเปิดเผยเห็นว่าเบื้องหลังความสำเร็จและเสียงหัวเราะ มีความพยายามและความกล้าซ่อนอยู่เสมอ และเพื่อนๆล่ะคิดเห็นไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ